นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในยุคที่ข้อมูลข่าวสารถูกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียทำให้เกิดข่าวลวงข่าวปลอมสร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างกรณีสถานการณ์ไทยกัมพูชาการชี้แจงด้วยข้อเท็จจริงและเนื้อหาที่ถูกต้องถือว่าเป็นบทบาทสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการที่ผ่านมาได้มอบหมายกรมประชาสัมพันธ์ใช้กลไกความร่วมมือกับสำนักข่าวและเครือข่ายต่างประเทศนำเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในเวทีโลก ในการนี้นางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้ใช้โอกาสระหว่างนำคณะผู้แทนกรมประชาสัมพันธ์ร่วมงาน Thai Festival in Moscow สองพันยี่สิบห้า ณ กรุงมอสโกสหพันธรัฐรัสเซียเข้าพบนายมารัตอับดุลคาตินรองผู้อำนวยการใหญ่สำนักข่าวทัสเพื่อหารือเรื่องการจัดทำบันทึกความเข้าใจความร่วมมือด้านสื่อสารมวลชนระหว่างไทยรัสเซียที่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีนี้รวมถึงแนวทางการนำเสนอข่าวสารของทั้งสองประเทศความร่วมมือด้านเนื้อหาการผลิตภาพและสื่อมัลติมีเดียรวมถึงการแลกเปลี่ยนบุคลากรและผู้เชี่ยวชาญเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผยแพร่ข้อเท็จจริงของประเทศไทยในระดับนานาชาติและขีดความสามารถการผลิตและเผยแพร่ข่าวสาร